เราจะพูดถึงเรื่องของเครื่องมือที่2นะครับเรียกว่าเครื่องมือหน้าเว็บนะครับเครื่องมือหน้าเว็บทำหน้าที่อะไรครับทำหน้าที่ในการเปิดหน้าเว็บไซต์แต่ละหน้าแต่ละหน้าแต่ละหน้าของ Google Sites นะครับยกตัวอย่างเช่น หน้าที่ 1 เป็นหน่วยที่ 1 หน้าที่ 2 เป็นหน่วยที่ 2 อะไรประมาณนี้นะครับอีกทั้งหน้าเว็บนั้นยังทำหน้าที่เป็น เมนูของเว็บไซต์ได้อีกด้วยนะครับซึ่งมีประโยชน์มากๆนะครับ ดังนั้นเราจึงต้องวางแผนก่อนนะครับก่อนที่จะสร้างหน้าเว็บไซต์นะครับเช่นเราต้องรู้ว่าเว็บไซต์นี้เราจะให้หน้าตามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับมีกี่หน่วยมีกี่เรื่องมีกี่ใบงานอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวอย่างนี้จะทำการสร้างหน้าเว็บไซต์สัก 3 หน่วยการเรียนรู้นะครับเพื่อให้ท่านเห็นภาพนะครับ เริ่มจากนะครับไปที่หน้าเว็บนะครับตรงนี้นะครับท่านจะเห็นคำว่าหน้าแรกนะครับตรงนี้หน้าแรกก็หมายความว่า ตรงนี้ครับคือหน้าแรกนะครับที่เราจะโชว์นะครับที่เราทำการแต่งนะครับ ต่อมานะครับให้ท่านกดปุ่มเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ในเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับจะมีอยู่2อย่างก็คือสร้างหน้าเว็บใหม่กับลิงก์ไปที่หน้าเว็บไซต์อื่นๆนะครับเอาหน้าเว็บไซต์ใหม่ก่อนนะครับ ตั้งชื่อนะครับให้ท่านเลือกตั้งชื่อตามหน่วยการเรียนรู้ของท่านนะครับเช่น นะครับ ผมตั้งชื่อเป็นหน่วยที่1ก็แล้วกันนะครับนี่นะครับตามนี้เลยนะครับเสร็จสิ้นนะครับ จะสังเกตนะครับตรงนี้จะมีเมนูขึ้นมา1เมนูนะครับและหน้าตานี้นะครับก็จะมีหัวเรื่องขึ้นมานะครับตรงนี้ท่านสามารถที่จะปรับแต่งได้นะครับว่าท่านจะให้มันเป็น แบบไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับผมให้มันเป็นชื่อหัวนะครับจะได้เล็กลงมาหน่อยนะครับ นี่นะครับสามารถที่จะ enter ลงมาได้นะครับ เลือกฟอนต์ตามต้องการนะครับ นี่นะครับ ทำไฮไลท์นะครับ อะไรประมาณนี้นะฮะ เป็นตัวหนาตัวเอียงตัวบางนะครับได้หมดนะครับตรงนี้ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการแต่งนะครับให้เรียบร้อยนะครับ เช่นใส่รูปภาพนะครับหรือใส่ layout ต่างๆอะไรประมาณนี้ฮะแล้วแต่ท่านจะแต่งนะครับให้สวยงามนะครับอันนี้ก็คือ หน้าเว็บเพจหน้าที่1นะครับต่อมาครับท่านสามารถที่จะสร้าง หน้าเว็บอีกหนึ่งหน้านะครับโดยการที่กดเครื่องหมายบวกนะครับเป็นหน้าเว็บใหม่นะครับเป็นหน่วยที่2นะครับ หน่วยที่2ผมก็จะตั้งชื่อว่าองค์ประกอบอะไรประมาณนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับถ้าชื่อมันยาวเกินไปนะครับท่านก็สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงได้นะครับโดยการคลิกที่จุดๆตรงนี้นะครับ3จุดนะครับ ตั้งชื่อใหม่นะครับประมาณนี้นะครับ นะครับไปที่คุณสมบัติ นะครับ แล้วก็ ลบชื่อที่เราไม่ต้องการออกนะครับ กดปุ่มเสร็จสิ้นนะครับ สังเกตว่าตอนนี้หน่วยที่ 1 กับที่ 2 สลับกันนะครับ ท่านสามารถที่จะ คลิกเมาส์ค้างไว้นะครับ แล้วก็จับลากขึ้นไปแทนที่ได้เลยนะครับ มันก็จะ ทำการสลับตำแหน่งให้นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ จะเป็นหน่วยที่ 1 หน่วยที่2นี่เห็นไหมฮะ อีกสักหนึ่งหน่วยกันแล้วกันนะครับ 1 หน้านะครับ ผมก็จะพิมพ์นะครับ หน่วยที่3นะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้ามันสลับกันก็ ลากเปลี่ยนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้สังเกตที่เมนูครับ ผมจะมี หน้าแรกหน่วยที่ 1 หน่วยที่ 2 หน่วยที่3นะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านต้องการจะปรับแต่งหน้าไหน ท่านก็แค่คลิกที่ หน้าที่ท่านสร้างไว้แต่ละหน้านะครับ แล้วท่านก็ทำการ edit ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ลองปรับแต่งดูครับ ไม่ยากนะครับ